ต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ด้วยเสียงเกล้า ขอน้อมกราบพระอาจารย์ที่รับพระไร้นาม พระผู้ให้ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณทุกดวงจิตดวงวิญญาณทั่วสามแดนโลกธาตุ อนันตจักรวาลทั้งหมดทั้งสิ้น ขอเคารพในสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมด ขอความ จริงแห่งสัจธรรม จงประจักษ์แจ้งแก่ทุกดวงจิต ทั้งพระคุณเจ้าและก็ญาติมิตรพี่น้อง ที่มา ร่วมรวมประชุม ตั้งสัจจะ ฟังธรรม ในกลุ่มภาคใต้ยาม บ่ายวันนี้ทุกทุกท่าน
ขออนุญาตเจ้าค่ะ คุณกุมารีนะคะขอปิดไมค์นิดนึงค่ะพระอาจารย์แสดงธรรมค่ะ
เดี๋ยว
ได้ยินไหมคะ นิมนต์เจ้าค่ะ
เบื้องต้นแห่งธรรม คือความไม่มีไม่เป็น ก่อกำเนิดเกิดสรรพสิ่ง เหตุก็คือความไม่รู้ ความไม่รู้นั้นเป็นเหตุปัจจัย ก่อให้เกิด วัฏฏะ เกิดความทุกข์ การเกิดอยู่ ล่ำไป เมื่อสาวหาสาเหตุที่แท้จริง สาเหตุที่แท้จริงของสรรพสิ่ง ไม่ใช่อวิชชา สาเหตุที่แท้จริงของ สรรพสิ่งก็คือจิตนั่นเอง ใครจะไปคิดว่าจิตคือมหาเหตุมหาปัจจัย คือเราเที่ยวตามหาความจริง เพราะนั้นความจริงที่สร้างเหตุทั้งหลาย ความจริงที่กระเพื่อมขึ้นไหวได้ เพราะจิต นั่นเองจิตคือมหาเหตุมหาปัจจัย ที่ก่อเกิดสรรพสิ่ง แม้แต่อวิชชา ก็ก่อเกิดจากจิต เพราะนั้นจิตจึงเป็นธาตุตั้งต้น เป็นต้นธาตุต้นธรรม แม้เดี๋ยวนี้เราทั้งหลายก็สามารถรู้ได้เห็นได้ ทั้งรู้ทั้งเห็น รู้ก็คือรู้ความจริง เห็นก็คือประจักษ์แจ้ง คือรู้ ไม่พอต้องซึมลึก สัมผัสกับสิ่งนั้น อย่าง แจ่มแจ้ง อย่างแจ่มแจ้งได้ก็ถือว่า เห็น อย่างแจ่มแจ้งในความเป็นจริงนี้ การรู้นี้ จึง ไม่ใช่ รู้อย่าง ที่เราคิดเอา ไม่ใช่ รู้อย่างที่เราตั้งท่า เราพยายาม แต่เป็นการรู้ ที่ เป็นธรรมดา รู้ที่เป็นธรรมชาติ ตราบใดที่รู้ แบบตั้งท่า มันก็จะมีเราขึ้นมาทันที ซึ่งการรู้แบบนั้น เป็นการรู้ที่ประกอบพร้อม ด้วยความจงใจ ด้วยเจตนา เมื่อมีความจงใจมีเจตนา ก็มีตนอีกมีตัวตนอีก ที่เป็นเหตุ แห่ง การเจตนานั้น ความไม่รู้ จึงมีกระบวนการต่างๆ แล้วทีนี้ ความไม่รู้นี้ก็สร้าง ให้มีการพยายามที่จะรู้ ความพยายามที่จะรู้ก็เกิดจากอวิชชาอีก ตกลงพลาดนิดหนึ่งก็ เข้าไม่ถึงความจริง ทั้งๆเนี่ยความจริงก็ธรรมดาธรรมดาแต่พอตั้งท่า พอที่จะเอาเรื่องราวให้มันชัดเจนกลายเป็น ตกไปในฝ่ายแห่งอวิชชาซะอีก ดังนั้นถ้าเราไม่มีผู้รู้ ที่แจ่มแจ้งแจ่มชัดแล้วผู้รู้นี้ไม่ใช่ผู้รู้ ที่เราคิดอีกผู้รู้นี้ก็คือธาตุรู้ ที่ตื่นแล้วธาตุรู้ที่ตื่นแล้วนะ ธาตุรู้ที่ตื่นแล้ว หรือว่าธรรมธาตุที่ตื่นแล้วนั้น ชื่อว่า ตื่นขึ้นมา ธรรมธาตุที่ตื่นแล้วเป็นธรรมธาตุที่เบิกบาน อิสระไปพร้อม เพราะนั้นจะตื่น และก็เบิกบานได้ อิสระพร้อมมีพลัง เต็มเปี่ยม ต้องอาศัยการรู้แบบธรรมดา ที่แล้วมาเราก็เห็นได้ว่า ทำไม ไม่ยอมเข้าใจสักที ทำไมไม่ยอมอ๋อ ทำไมไม่ยอมโคร่ง ทำไมไม่ยอมน้ำตาร่วง ก็เพราะตั้งท่าที่จะรู้อยู่ ตั้งท่าที่จะเอาอยู่ ตั้งท่าที่จะหวัง ให้โพร่งฟังให้เข้าใจอยู่ คือมันไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนั้น ทำแล้วมันก็จะเป็น ฝ่ายของอวิชชาเสียทั้งสิ้น อวิชชาคือความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ก็พยายามที่จะรู้ มันก็เลยยิ่งทำ ยิ่งยุ่ง ยิ่งทำยิ่งยาก ตกลง แก้ไม่ถูก หาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้ ทีนี้มีนักปราชญ์ ก็คือพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แล้วก็ปัจจุบันก็คือพระอาจารย์ธีระ ท่านก็เป็น จอมปราชญ์ มาชี้บอกว่าแค่กลับมาตื่นรู้อยู่ภายใน คำว่าตื่นรู้ไม่ได้ตั้งท่า ไม่ต้องมีลีลาอะไร ก็รู้ไปเฉยๆ รู้ไปธรรมดา รู้ตรงๆ รู้ซื่อๆ ทีนี้พอบอกอย่างนี้ก็พยายามอีก ตกลงว่า มันไม่พอดีอยู่ดี นิดหนึ่งมันก็เกิน ไม่เกินก็ขาด มันไม่ยอมพอดี พอดีก็คือนี่ได้ยินเสียงไหม ได้ยินแล้ว ตอนนั้นนั่นแหละ แค่นั้นแหละ ก็ได้ยินไปแล้ว แล้วจะพยายามรู้อะไรกันอีก พยายามตื่นรู้อะไรกันอีก ก็ตื่นแล้ว ตื่นแล้วแค่นี้แหละตื่นแล้ว แต่การไม่เห็นความจริงเนี่ย มันต้องหาอีก มันต้องเที่ยวหาอีก ทั้งๆที่ว่าแค่นั้นน่ะ โยมถามว่าแค่นี้เองหรือ มีโยม เข้าใจแล้วถามว่าแค่นี้เองหรือ ก็ยังงงอีก เพราะว่ามันไม่คาดคิดว่ามันจะง่ายขนาดนี้ คือความจริงมันไม่เคยยาก แต่ที่ยากเพราะว่า มันเลยไป มันเลยสถานีไป หรือไม่ก็ไม่จอดไม่ถึงสถานี มันก็เลยยาก มันก็เลยไม่สัมพันธ์สัมผัสกับความเป็นจริง ซึ่งความเป็นจริงที่กล่าวนี้ ก็ มันเป็นเรื่องราวที่ถูกถ่ายทอดมาจาก ความประสงค์ จุดมุ่งหมายที่จะให้ อะไร ให้ความ เป็นจริงนี้ได้ประจักษ์ชัดแก่ดวงจิตทั้งหลาย เพราะนั้น เราตรงนี้ก็คือจิตนั่นแหละ ก็ไม่ได้เอาหูฟัง ไม่ได้เอา ความคิด ความคิดก็คือคิดว่า ไม่ได้เอาความจำก็คือ คือจำมาว่า อะไร ได้ยินเพื่อน ฟังธรรมแล้วโพล่งนี่จำมา แล้วก็คิดว่าโพล่งมันน่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ ตกลง ไม่เข้าถึงความจริงอยู่ดีไม่เข้าใจ ไม่เข้าถึงใจอยู่ดี เพราะว่าใช้ความจำบ้างใช้ความคิดบ้าง ใช้ความรู้ มาเทียบเคียง ว่าฟังอาจารย์ นี้ว่าอย่างนี้ อาจารย์นั้นว่าอย่างนั้นดูเหมือนจะลงกัน เอ๊ะหรือว่าไม่ลงกัน มันก็เลยเทียบเคียงอีก ตกลงว่า ทั้งใช้ความจำใช้ความคิดใช้ความรู้ ตกลงเลยประตูที่จะเข้า มันพลาดไปเสียทุกที ก็แค่ตอนนี้รู้สึกได้ไหมรู้ได้ไหม รู้แล้วใช่ไหม รู้แล้วก็แค่นั้น อ๋อแค่นี้เองหรืออ๋อ ก็แค่นี้แหละ เอ๊ะมันง่ายขนาดนี้เหรอ คือมันยังไปคิดต่อดูสิ มันรู้แล้วมันก็แค่นั้น ยังไปคิดต่อว่ามันง่ายขนาดนี้หรือมันเลยไปอีก ตั้งที่ว่าพอจอดได้ตรงป้ายแล้วนะ จอดได้ตรงป้ายแล้ว ก็ลงเลยป้ายไปอีก คือมันนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะให้มันพอดีพอดี พอดีกับความเป็นจริง ก็มันเป็นจริงอย่างไรก็แค่นั้นแหละธรรมะเป็นเรื่องง่ายๆ เป็นเรื่องธรรมดา อะไรเล่าไม่ใช่ธรรม มีอะไรไม่ใช่ธรรม ที่เป็นธรรมธาตุ ธาตุตั้งต้นนี้ก็คือธรรม ที่เป็นรูปธาตุนามธาตุก็เป็นธรรม ซึ่งที่มีความแตกต่าง หลากหลายก็คือนามธาตุรูปธาตุ ซึ่งนามธาตุรูปธาตุนี้ ที่ดี ที่ไม่ดี ที่ถูกที่ผิดที่เป็นบุญที่เป็นบาป จะเป็นเช่นไร ทั้งหมด ก็คือ ธรรมชาติที่เป็นคู่หรือจะเรียกว่ารูปธาตุนามธาตุก็ได้ ดังนั้น ถ้าเรา เอาเรื่องราวกับนามธาตุรูปธาตุก็ไม่จบ มันก็มีของเขาอยู่อย่างนั้น เป็นไปเรื่อย ตราบใดที่ไม่รู้ มันก็ผลิตนามธาตุรูปธาตุอาศัยนามธาตุรูปธาตุอยู่ล่ำไป เมื่อไม่รู้ก็จึงขวนขวายแสวงหาความไม่รู้นั้นเป็นเหตุปัจจัยอันสำคัญก่อให้เกิดนามธาตุรูปธาตุ แล้วเหตุปัจจัยที่ก่อให้เกิดนามธาตุรูปธาตุคือความไม่รู้นี้เกิดจากไหน มีคำถามต่อ มีพ่อแม่ไหม มีที่เกิดไหม ก็คือ แม้แต่อวิชชา ก็มี เรียกว่ามีที่เกิด เราไม่กล่าวว่าไม่มีที่เกิดเหมือนพระพุทธเจ้าตรัสว่า อวิชชาก็มีอาหารเราไม่กล่าวว่าอวิชชาไม่มีอาหาร ก็คืออวิชชาก็มีเหตุให้เกิดอีกผลสุดท้ายอวิชชาเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดแต่อวิชชาก็มีเหตุอื่นให้เกิดอีกเพราะเขาเป็นสังขาร ให้รู้ว่าสังขารทั้งหลาย มีเหตุปัจจัยทั้งหมดแม้แต่อวิชชาเองอวิชชาก็เป็นสังขาร ไม่ใช่สังขาร แม้แต่อวิชชาที่เป็น เหตุปัจจัยให้เกิดสังขารทั้งหลายแต่อวิชชาเองก็กลายเป็นสังขาร ดังนั้นถ้าจะกล่าวว่าสังขารทั้งหลายคือทุกข์ และผลสุดท้ายอวิชชาเป็นทุกข์ไหมอวิชชาก็กลายเป็นทุกข์อีกผลสุดท้าย อวิชชาเป็นทั้งเหตุ เป็นทั้งเหตุและก็ผล เหตุก็คือยังให้เกิด และผลก็คืออาการทั้งหลาย ซึ่งอาการทั้งหลายที่เรารู้ได้ก็คือทุกข์ อาการทั้งสิ้นก็คือทุกข์ และทีนี้อวิชชาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ แล้วอวิชชาเป็นทุกข์ด้วยไหมอวิชชาก็เป็นทุกข์ด้วย เมื่อย้อนไปที่อวิชชาอวิชชาก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ อวิชชาเป็นสิ่งที่ถูกรู้คือความไม่รู้นี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกรู้ แล้วอวิชชามีอะไรเป็นแดนเกิด ก็สาวไปถึงต้นตอที่แท้จริง ต้นตอที่แท้จริงก็คือจิตที่ว่างเปล่า จิตเป็นธาตุตั้งต้นนั่นแหละเป็นแดนเกิดของอวิชชา เพราะจิตนี้ยังไม่รู้ จึงเป็นแดนเกิดให้กับอวิชชาอวิชชาจึงสร้าง นามธาตุรูปธาตุอยู่ร่ำไป ตราบใดที่ยังไม่รู้ก็จะสร้างไปเรื่อยจึงเป็นทุกข์เป็นวัฏฏะเป็นการเกิดไม่จบไม่สิ้น ทีนี้การที่จะยุติเรื่องราวทั้งหลายต้องทวนกระแสกลับคืนสู่ที่เดิม ก็คือเริ่มที่ใดทวนกระแสกลับ ทุกอย่าง ถ้าไม่ยึดติดในนามธาตุรูปธาตุไม่ไหลไปกับนามธาตุรูปธาตุทวนกระแส ไปหาเหตุ ที่เกิดของนามธาตุรูปธาตุก็คือความไม่รู้ ความไม่รู้ต้องทวนต่อ ก็เห็นความจริงทั้งหมดว่า อวิชชาคือความไม่รู้นี้ มีจิตเป็นแดนเกิดมีจิตเป็นมหาเหตุมหาปัจจัย อวิชชาเป็นเหตุปัจจัยแต่จิตนั้นเป็นมหาเหตุมหาปัจจัย เป็นปัจจัยอันยิ่งใหญ่ที่ก่อให้เกิดสรรพสิ่ง จิตจึงเป็นธาตุตั้งต้น มโนบุพพังขมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยา จิตนี้เป็นธาตุตั้งต้นแห่งธรรมทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นกุศลอกุศล ไม่ว่าจะเป็นนามธาตุรูปธาตุก็มีจิตตั้งต้นเสียทั้งหมด ไม่มีจิต ก็ไม่มีธรรม ดังนั้นธรรมทั้งหลาย เกี่ยวพันกันโดยปัจจัยเช่นนี้ แต่ว่า อวิชชา จริงๆก็ไม่ได้ทำให้จิตเศร้าหมอง อวิชชาก็ไม่ได้ทำให้จิต แปลเปลี่ยนเป็นอื่น เพราะอวิชชาไม่มีอำนาจ แต่ความไม่รู้ตรงนี้เป็นธรรมชาติปกปิดความจริง ก็เหมือนกับไปบังความจริงที่จิต ควรจะรู้ความจริง ก็ถูกปกปิดด้วยอำนาจของอวิชชา แต่ตัวจิตไม่ได้เศร้าหมองเพราะว่าถูกบังเฉยๆดวงอาทิตย์ไม่ได้เศร้าหมอง เพียงแต่เมฆบอกมาบังไว้เฉยๆหลอดไฟ แสงสว่างลดลงไม่ใช่ว่าหลอดไฟเสื่อม หรือหม่นหมองแต่เพราะ เขม่า หรือฝุ่นมาเกาะมาบังเท่านั้น ถ้าสิ่งที่บัง ถูก เพิกออกถูกชำระออก ถูกสะสาง ความสว่างก็คงเหมือนเดิมไม่ได้หายไปไหน ความเป็นธรรมชาติแห่งจิต ก็คือรู้นี้ ก็ยังคงที่อยู่เช่นนั้น แต่เมื่อไหร่ ไม่รู้ตนเองก็จะหาความจริงอยู่ร่ำไป จึงชื่อว่าอวิชชาที่ว่า เหตุนั้น เรา ไม่ต้องหาความจริงออกไปไกล ให้ทวนกระแสกลับมาพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ธาตุรู้ที่ตื่นแล้วทั้งหมด ชื่อว่าพุทธะนั้น ก็ทวนกระแสกลับมา รู้ภายในทั้งหมด ไม่ได้รู้ออกไปข้างนอก พอรู้ออกไปข้างนอกก็รู้แล้วว่าไม่จบ รู้แล้วก็ไม่ได้คำตอบที่แท้จริง การทวนกระแสกลับมาตื่นรู้ภายในนี้เป็นการยุติเรื่องราว ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดการที่ตื่นรู้อยู่ข้างในนั้นเป็นการสลาย อวิชชา ในทันที แล้วก็ประจักษ์แจ้งในธาตุที่ ไม่ทุกข์เรียกว่าธาตุตั้งต้นแห่งธรรมนั้นซึ่งไม่มีไม่เป็นอะไรสักอย่าง จะเรียกว่านิโรธธาตุก็ได้ การตื่นรู้อยู่ภายในนั้นเป็นมรรค การรู้ความจริงเช่นนี้รู้อะไร ก็คือรู้ทั้งทุกข์ และก็แจ้งทั้ง นิโรธไปพร้อม ขณะที่รู้ทุกข์ก็ได้ละสมุทัยคือความไม่รู้ไปด้วย ขณะที่แจ้งความเป็นจริง ก็คืออวิชชา คือความปกปิด ความมืดมิดได้สลายไป จึงประจักษ์แจ้งความจริงเต็มหัวใจในธรรมธาตุตั้งเดิมธรรมธาตุตั้งต้นนั้น จิตเรียนรู้โดยการกลับคืนสู่ธรรมธาตุแห่งตน เป็นการเรียนรู้ที่จบ เพราะ วิชาสุดท้ายที่จิตต้องเรียนรู้ก็คือวิชารู้แจ้งจิต การรู้แจ้งจิตได้จึงจบสิ้นการศึกษา หมดสิ้นสงสัย พบกับความจริงเต็มหัวใจในความเป็นจริงทั้งหมด ซึ่งไร้ซึ่งเราไร้ซึ่งเขาไร้ซึ่งตัวไร้ซึ่งตน ไร้ซึ่งความเป็นเจ้าของไร้ซึ่งการถือครองทั้งหมดทั้งสิ้นเป็นแค่ธรรมธรรมเท่านั้นที่เป็นไปอยู่ ไม่เหลือความสงสัยไม่เหลือความ ที่จะ อยาก รู้ ไม่เหลือที่จะขวนขวายในการรู้อีกเพราะการรู้ความรู้ ได้เต็มหัวใจด้วยองค์ความรู้ที่สมบูรณ์ อย่างถูกต้อง ความรู้ที่สมบูรณ์อย่างถูกต้องนี้เพราะ การดำเนินมัชฌิมาปฏิปทาถูกต้องเมื่อมัชฌิมาปฏิปทาถูกต้องการรู้จึงถูกต้องเมื่อการรู้ถูกต้องความหลุดพ้นก็ถูกต้องเป็นระบบ ที่เป็นไปเอง เป็นไปเองก็คือเมื่อเดินมรรคถูกมรรคสมบูรณ์มรรคถูกต้องสัมมามรรค สมบูรณ์ก็เกิดสัมมาญาณะความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่ถูกต้องนี้ก็คือรู้ว่าแท้จริงมันไม่มีเรา ความรู้ที่ไม่มีเรานั้นเป็นการละ การพ้นจากสมมุติทั้งหลาย เป็นวิมุตติ สมบูรณ์เป็นวิมุตติที่ถูกต้องเรียกว่าสัมมาวิมุตติ สัมมามรรคทั้ง8เรียกว่าสมบูรณ์ชื่อว่าสัมมามรรค เมื่อสัมมามรรคสมบูรณ์สัมมาญาณะความรู้จึงสมบูรณ์ถูกต้องความรู้สัมมาญาณะที่ถูกต้องก็เป็นสัมมาวิมุตติ คือหลุดพ้นที่ถูกต้องการเต็มหัวใจในความจริงนี้แล้วจะมีตรงไหนให้สงสัยได้อีก แล้วจะมี มีอะไรให้สงสัยเพื่อจะ สอบถาม กับพระพุทธเจ้าหรือผู้อื่น ที่ตื่นแล้วได้อีกเพราะเป็นผู้ตื่นแล้วจึงไม่มีอะไรปิดกั้นปิดบังได้อีก เต็มหัวใจในความจริงนี้ จบสิ้นการศึกษาเมื่อทวนกระแสกลับมาตื่นรู้อยู่ภายในหมดสิ้นสงสัยเพราะพบกับความจริงทั้งหมด ไม่เหลือความเป็นสมมุติใดๆ กลับคืนสู่วิมุตติดังเดิม ถึงธาตุแห่งความบริสุทธิ์หมดจดชื่อว่าวิสุทธิธาตุ วิสุทธิธรรม เป็นการคืนกลับเต็มความรู้จึงไม่ ไหลหลง มาถือครองในสังขารทั้งหลาย ชื่อว่าละแล้วซึ่งสังขารทั้งหลาย ไม่แม้แต่จะอาศัย เป็นการพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิดได้อย่างถาวร ได้อย่างเด็ดขาดไม่กลับกำเริบอีก ขอสัจธาตุแห่งความเป็นพุทธะทั้งหมดทั้งสิ้น พร้อมพรั่งด้วยองค์ความรู้ อันถูกต้องสมบูรณ์ อย่างยิ่งยวดจงแผ่ออกไปให้ไพศาล สำเร็จสำเร็จแก่ทุกดวงจิตดวงวิญญาณ ที่ ค้นหาความจริงอยู่ ที่พยายาม ขวนขวายในการเรียนรู้อยู่จงประจักษ์แจ้ง โดยความจริงที่กล่าวไปแล้วนั้นด้วยการทวนกระแสกลับมาตื่นรู้เต็มหัวใจ หมดสิ้นสงสัยจบสิ้นการศึกษาพ้นจากทุกข์พ้นจากวัฏฏะพ้นจากการเกิด ได้ด้วยทุกดวงจิตดวงวิญญาณ นั้นเทอญ